ของร้านเล็บนะคะอยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้วก็ทำระบบ TSW นะคะซึ่งเป็นระบบนะคะที่สามารถขยายไปทั่วโลกได้นะคะวันนี้พี่ยาย่ามาแนะนำงานออนไลน์นะคะงานออนไลน์ยุค ห้าจี นี่มันดีอย่างไรนะคะการทำงาน ทุกคนคะการทำงานมันการที่เราทำงานไม่ว่าจะทำงานออฟไลน์หรืองานออนไลน์มันก็ดีนะคะมันมีข้อเสียข้อดีหมดอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนว่าจะมองงานนั้นเป็นแบบไหนถ้าเรามองงานนั้นในด้านดีมันก็ดีไปแต่ถ้าเรามองในด้านลบเราก็จะพลาดโอกาสนะคะงานทุกงานมันมีข้อดีข้อเสียเหมือนกับเหรียญมีสองด้านดาบมีสองคมค่ะทุกคนคะถ้าเราเอาหัวใจของเรามองหาแต่ด้านดีเราก็จะเจอโอกาสดีๆในงานนั้น แต่ถ้าเราเอาหัวใจของเรามองด้านลบนะคะเรามองต่างมุมเรามองด้านลบมองเนกาทีฟนะคะเราก็จะพลาดโอกาสค่ะทุกคนคะมันมีข้อดีข้อเสียหมดการทำงานไม่ว่าจะงานอะไรขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนว่าเราจะมองแบบไหนนะคะข้อดีของงานออนไลน์ยุค ห้าจี นะคะข้อหนึ่งนะคะมันมีอิสระค่ะทุกคนคะมันมีอิสระทำที่ไหนก็ได้อยู่บ้านเป็นแม่บ้านนะคะอยู่บ้านเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูก หรืออยู่ต่างแดนไม่ได้ทำงานเลี้ยงลูกนะคะเฝ้าบ้านก็ยิ่งทำได้ใหญ่เลยนะคะเป็นมันเป็นเจ้านายตัวเองการที่เราทำงานอิสระนะคะงานออนไลน์มันเป็นเจ้านายตัวเองค่ะทุกคนคะนะคะบางคน ทำงานออนไลน์นะคะ ตื่นเต้นมากนะคะทำไปไม่ถึงอาทิตย์ไม่ถึงเดือนไม่ถึงสองเดือนบางคนค่ะพี่น้องตื่นเต้นหลายทำไปบ่ถึงเดือนบ่ถึงสองเดือนเลิกตื่นเต้นค่ะพี่น้อง เลิกตื่นเต้นบางคนก็เลิกทำไปเลยนะคะบางคนเลิกทำไปเลยเพราะความตื่นเต้นไม่มีเพราะอะไรเพราะงานออนไลน์มันมีอิสระมันอยู่บ้านคือ work from home กับพี่น้องมันต้องมีสติและมันต้องรู้จักนะคะเราต้องรู้จัก นะคะ มีวินัยนะข้อสำคัญในการทำออนไลน์ก็คือต้องมีวินัยทุกคนคะมันต้องมีวินัยในตัวเองสามร้อยหกสิบห้าวันต้องมีวินัยนะคะถ้าไม่มีวินัยในตัวเองนะคะเราก็จะทำไม่สำเร็จจะทำครึ่งๆกลางๆเอาทำแป๊บเดียวเราก็เลิกทำเอาโพสเห็นโพสมาสองสามโพสเอาอาทิตย์เดียวสองอาทิตย์ก็เลิกทำบางคนนะคะบางคนไม่ถึงสองเดือนก็เลิกทำ เพราะงานออนไลน์มันเป็นงานอิสระค่ะมัน work from home มันจะต้องมีวินัยถ้าเราไม่มีวินัยในตัวเองนะคะเราไม่มีแผนงานที่ดีมันก็นะไม่สำเร็จเราจะต้องวางแผนเพราะมันเป็นงานอิสระเราต้องวางแผนให้ดีนะคะมีเป้าหมายในการเฮ็ดงานกับพี่น้องต้องมีเป้าหมายในการทำงานของเราด้วยเอาเดือนนี้เราจะมียอดกี่หมื่นกี่พันกี่แสนกี่ล้านนะเราต้องมีเป้าหมายให้กับตัวเองนะเราต้องรู้จักวางเป้าหมายเพราะการทำงานอยู่บ้านมันต้องมีวินัยฝึกวินัยนะข้อสองเลย มันไม่ต้องเดินทางค่ะทำงานออนไลน์ ไม่ต้องเดินทางค่ะพี่น้องแมวประหยัดเวลาค่ะพี่น้อง ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ประหยัดเสื้อผ้า นะประหยัดน้ำมันรถเออนะทำงานอยู่บ้านก็สร้างกำไรได้ค่ะ สามารถเลือกเวลาได้ตามสะดวกเลือกเวลาเฮ็ดเองค่ะ ตื่นเช้ามาทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยแล้วก็มานั่งเฮ็ดงานกับพี่น้อง ตื่นเช้ามาแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็มานั่งทำงานบ่มีพิธีรีตองค่ะพี่น้อง ไม่มีพิธีรีตองอะไรเลย ง่ายๆ สบายๆในโลกออนไลน์นะคะไม่ต้องไปมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ไม่ต้องไปมีปัญหากับเจ้านายนะคะ ไม่มีปัญหากับใครเลย มีปัญหากับตัวเองอย่างเดียวคือ ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้กระตือรือร้น นะคะไม่ให้เป็นคนเฉื่อยชา ต้องทำตัวให้กระตือรือร้นนะคะ เป็นเจ้านายตัวเอง เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของการทำออนไลน์ก็คือขยันค่ะพี่น้อง ขยันมีวินัยตั้งใจเรียนรู้ค่ะ งานออนไลน์ง่ายๆค่ะพี่น้อง ต้องขยันมีวินัยตั้งใจเรียนรู้ งานออนไลน์มันทำให้เราสามารถมีรายได้ทุกคน สามารถรวยได้ ถ้าเราเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะถ้าเรานะคะอุ้ยอยากเห็นแบบนี้ครับอุ้ยอยากเห็นแบบแบบนี้ครับ เขาไม่เห็นแบบนี้ อยากรวยเลยค่ะว่าอยากเรียนเป็นไปไม่ได้ค่ะพี่น้องแมว เป็นไปไม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะสุริยันเป็นไปไม่ได้ คุณจะต้องเรียนรู้ก่อน นะไม่ว่าจะจบอะไรมา คุณต้องมาเริ่มต้นนะบีต้องมาเริ่มต้นใหม่ก่อนนะคะ ต้องมาเริ่มต้นเรียนรู้ เพราะเราไม่รู้ว่างานออนไลน์เอ้ยมันทำแบบไหนแบบไหนนะคะ แต่ละแบรนด์เขาจะไม่เหมือนกัน คุณก็ต้องเข้ามาเรียนรู้พัฒนาตัวเองก่อนนะคะ มันสามารถที่จะรวยได้ทุกคน ถ้าคุณตั้งใจมีวินัยขยันเรียนรู้พัฒนาตัวเอง งานออนไลน์คุณสามารถรวยได้ มีเศรษฐีหน้าใหม่ เพิ่มขึ้นในออนไลน์ทุกวันกับพี่น้องแมวนะทุกวันเลยเศรษฐีทุกวันร้อยล้านพันล้านนะคะ เป็นล้านมีเป็นเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมีหมดค่ะ แล้วแต่ว่าใครนะคะจะเปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ และข้อสามค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะพี่น้อง ข้อสุดท้าย งานออนไลน์มีสองแบบค่ะพี่น้อง แบบที่หนึ่งเลย <laughs> แบบที่หนึ่งพี่อย่าได้แบบที่หนึ่งเลยก็คือซื้อมาขายไปค่ะ แบบที่หนึ่งก็คือซื้อมาขายไปซื้อแบรนด์นี่ไปซื้อสินค้าตัวนี้มาเราก็มาขายกับพี่น้องขายเมื่อเราก็ไปซื้อใหม่เอามาขายอีกเราก็ไปซื้อใหม่อันนี้คือแบบที่หนึ่งซื้อมาขายไป แบบที่สอง มีระบบค่ะ แบบที่สองทำออนไลน์แบบมีระบบ ทำออนไลน์แบบมีระบบจัดการให้ทุกอย่างบอกระบบนะเขาจะจัดการให้ทุกอย่างเลย คุณไม่ต้องสต็อกของ คุณไม่ต้องแพ็คของ คุณไม่ต้องส่งของเอง คุณไม่ต้องตอบปัญหาลูกค้านะคะ มีแอดมินของบริษัทจัดการให้ทุกอย่าง คุณจะแพ็คของส่งของเอง เวลาที่คุณขายปลีก คุณอยากขายปลีก คุณก็ขายนะคะ นี่คืองานที่มีระบบ เขาก็จะมีนะคะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องสต็อกของนะคะ สต็อกสินค้าเนี่ยมันก็หมดเงินไปเยอะนะคะ หรือไม่ต้องสต็อกของ อุ้ยตอบปัญหานะ เอาเวลาของเรานะคะ เอาเวลามีค่าของเราไปขาย แล้วก็ไปแนะนำโปรโมทระบบของเราให้คนรู้จักมากขึ้น ก็คือขยายทีม ขยายการช่วยเหลือคน ไปช่วยเหลือคนเอาเวลาของเราไปช่วยเหลือคนสร้างรายได้ให้กับคนให้เขามีรายได้การที่เราช่วยเหลือคนให้มีรายได้คือหัวใจหลักของงานขายแบบที่สองค่ะงานขายแบบที่สองเป็นระบบหัวใจของมันคือคุณต้องช่วยเหลือคนให้เขามีรายได้คุณช่วยคนได้มากเท่าไหร่นะคะเขามีรายได้มากเท่าไหร่คุณก็จะมีรายได้นะคะคุณก็จะมีรายได้รายได้ของคุณมาจากการช่วยเหลือคนให้เขามีรายได้นะคะและคุณก็ได้จากการขายนะคะแต่ส่วนมากได้จากงานที่คุณขยายคุณถึงจะเห็นถ้าคุณนะขยายทีมสร้างคนให้มีรายได้มากขึ้นมากขึ้นเท่าไหร่คุณจะมีข้อนี้เลยคุณจะมี passive income งานในระบบ หัวใจสำคัญของมันคือคุณต้องช่วยเหลือคนให้มีรายได้ยิ่งช่วยเหลือคนสร้างรายได้มากเท่าไหร่คุณจะมี passive income ในจุดนั้นนะคะนั่นคือทำไมงานมีระบบเขาถึงมีอิสรภาพด้านการเงินด้านเวลาเพราะถึงระยะหนึ่งคุณช่วยเหลือคนนะคะช่วยเหลือร้อยล้านหลังคาเรือนหรือช่วยเหลือร้อยหลังคาเรือนพันหลังคาเรือนนะหนึ่งหมื่นหลังคาเรือนให้มีรายได้เข้าบ้านเขาคุณก็จะมีอิสรภาพด้านการเงินด้านเวลาในช่วงระยะนั้นแต่งานระบบนะคะที่งานขายออนไลน์หรือธุรกิจออนไลน์ที่มีระบบคุณต้องยืนระยะนะคะคุณต้องยืนระยะ คุณต้องมีวินัยและยืนระยะเน้นช่วยเหลือคนให้มีชีวิตดีขึ้นให้มีรายได้เข้าบ้านเขา ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนี่พี่ยาย่าขอยกตัวอย่างเลยนะระบบ ที เอส ดับเบิลยู เพราะพี่ยาย่าทำระบบนี้อยู่นะคะระบบนี้คุณจะทำงานประจำคุณจะเป็นเจ้าของกิจการคุณจะอยู่บ้านเฉยๆนะคะไม่มีความรู้หน้าตาไม่เกี่ยวนะคะความสวยความหล่อเนี่ยไม่เกี่ยว การศึกษาไม่เกี่ยวเกี่ยวอย่างเดียวคืออยู่ที่ใจของคุณคุณมีใจพร้อมคุณก็สามารถที่จะแลกลุยและคุณต้องมีหัวใจเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะคุณสามารถที่จะทำระบบนี้นะคะระบบนี้ได้เพราะเป็นระบบแพลตฟอร์มใหม่นะคะที่มีสินค้าถึงหกหมวดหมู่ มีสินค้ามากกว่าร้อยรายการให้คุณขายขายจนหนำใจกับพ่อแม่พี่น้องแมวขายจนหนำใจขายจนสุดใจขายจนไม่คือขายยังมั่นกับพี่น้องขายมั่นหลายเพราะว่ามันมีเยอะมากสินค้าหกหมวดหมู่ให้เลือกไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่ความเชื่อนะคะสกินแคร์เครื่องสำอางสกินแคร์อาหารเสริมดิจิตอลนะคะมีหมดเลยค่ะแม้แต่ทองกับพี่น้องคะทองของมงคลมีหมดเลยนะคะมีหมดเลยกับพี่น้องให้ขายนะคะขายจนหนำใจค่ะนะคะใครชอบขายขายนะคะเพราะมีเยอะมากนะคะและที่สำคัญมีอิสรภาพในการทำงานมีอิสรภาพด้านการเงินและเวลามี passive income ถ้าถึงช่วงระยะเวลาหนึ่ง ที่คุณยืนระยะกับระบบ คุณสร้างคนนะคะคือคุณสร้างคนเข้าระบบมากเท่าไหร่ คุณก็จะมี passive income ตามนั้น คือเอาง่ายๆก็คือยิ่งช่วยเหลือคนให้มีรายได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะมีรายได้มากเท่านั้น และคุณก็จะได้ passive life passive income อิสระเวลา และคุณนะลงทุนแค่ครั้งเดียวค่ะพี่น้องแมว ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต ลงทุนแค่ สามพันห้าร้อย บาท หรือไม่มีเงินเลยกับพี่ยาย่าก็มา dropship ค่ะ หยิบของในระบบของเราไปขายทุกชิ้น หยิบไปขายคุณก็ได้กำไร บริษัทส่งให้ คุณแค่เป็นคนขายนะคะ พอคุณสร้างกำไรมาสักระยะหนึ่งคุณก็เอามาลงนะคะ มาลงเป็นตัวแทนแค่ สามพันห้าร้อย คุณสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิต มีอิสรภาพลงทุนครั้งเดียวคุณไม่ต้องลงทุนอีกเลย คุณสามารถได้ rate ตามที่คุณลงทุนตั้งแต่ตอนแรกเลย นะคะ ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคุณอยากได้นะคะ rate แบบไหนคุณก็นะคะสมัคร rate นั้น คุณก็จะได้นะคะราคาตามนั้น เก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตไม่ต้องมาลงทุน แม้แต่คุณซื้อชิ้นเดียว คุณก็ได้ในราคา rate นั้น ไม่ต้องมาซื้อเป็นครึ่งแสนหรือเป็นแสนเป็นล้าน ซื้อชิ้นเดียวได้ราคานั้นเลยเห็นเห็นจะๆเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะ และก็สามารถส่งต่อความสำเร็จได้ ระบบของเราส่งต่อความสำเร็จได้ ดูที่รุ่นพี่ คุณทำงานอะไรอยู่ให้ดูที่รุ่นพี่ รุ่นพี่ของคุณ มีบ้านเงินสดรถเงินสด มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัวแต่ละเดือนมากขนาดไหน รุ่นพี่ในระบบ TSW ซื้อบ้านเงินสด นะคะแล้วก็รถเงินสด มีทองในระบบแจกให้รับทองเป็นร้อยๆบาทแต่ละคนนะคะรับเงินเป็นหลายล้านนะคะยิ่งพม่านะคะโค้ชหญิงๆนะคะรับทีนะคะเป็นสิบกว่าล้าน นะคะนี่คือรุ่นพี่ที่เขาทำแล้วเขาได้จริงนะส่งต่อความสำเร็จได้จริงนะคะไม่ถึงสามปีนะคะเขาเราสามารถเห็นได้เลยมันมีเยอะมากนะคะแทบจะชนกันตายคนสำเร็จในระบบของเรานะคะของเราคือของจริงนะของจริง ได้จริงนะคะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะคะเขาบางคนเป็นผู้นำหลักแสนได้กำไรอาทิตย์ละแสนซ้ำแล้วซ้ำเล่าบางคน หกเจ็ด รอบนะคะบางอย่างดรแทมมี่จะสิบรอบแล้วนะคะเห็นไหมคะว่ามันมีนะคะรุ่นพี่ให้เห็นจริงนะคะเราจะปีนถูกตึกหรือไม่ให้เราดูที่รุ่นพี่ของเรานะให้ดูที่รุ่นพี่ ถ้าเราเห็นรุ่นพี่โอ้รถเงินสดบ้านเงินสดมีเงินตลอดแล้วก็รับเงินตลอดนะคะไม่ได้รับแค่ครั้งเดียวรับตลอดเลย เราปีนถูกตึกค่ะทุกคนคะนะคะและที่สำคัญนะคะมีไมล์สะสม มีมรดกตกทอดถึงลูกหลาน เกิดเราทำมาระยะหนึ่งเกิดเรานะคะทำงานไม่ได้ ลูกหลานของเราก็สามารถรับไมล์นะส่งต่อกันได้ เขาสามารถรับรายได้จากที่เราทำไว้นะคะเขาจะทำต่อหรือไม่หรือ เขาทำต่อเขาก็จะได้รับไมล์ที่สะสมไว้ในบริษัทบริษัทจัดให้ถึงลูกหลานเหลนโหลนเลยค่ะทุกคนคะนะคะนี่คืองานธุรกิจออนไลน์ที่มีระบบมันง่ายตรงนี้นะคะงานที่มีระบบเราสามารถนะคะจัดสรรได้ทุกอย่างเลยคุณมีอิสรภาพคุณจะทำตอนไหนก็ได้นะคะลงทุนแค่ครั้งเดียวนะคะลงทุนแค่ครั้งเดียวนะคะคุณสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตแค่คุณนะแนะนำคนให้เขามีรายได้ แนะนำคนให้เขามีรายได้นะคะและที่สำคัญนะคะไม่ต้องเป็นอะไรมาเลยก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้เรามีทีมสอนค่ะทีมรุ่นพี่ที่เขารับกำไรหลักล้านหลักแสนสอนในระบบ สอนให้ถึง สี่ห้า คอร์สค่ะไม่มีที่ไหนให้มากขนาดนี้ลงทุน สามพันห้าร้อย คุณได้สินค้าไปกินไปใช้ สี่พัน กว่าบาทแถมยังได้เรียนคอร์สออนไลน์นะสอนให้คุณสร้างรายได้ฟรีอีกอ่ะ สี่ห้า คอร์สนะคะสุดยอดนะคะสุดยอดมากนะคะเหมือนกับฟรีบวกกำไรเหมือนกับคุณสมัครทำธุรกิจคุณยังเป็นเจ้าของธุรกิจคุณยังเป็นหุ้นส่วนในระบบ คุณสมัครมาไม่ว่าคุณจะลงโปรแกรมเท่าไหร่ลงลงแพ็กเกจเท่าไหร่คุณก็เป็นเจ้าของระบบคุณก็เป็นเจ้าของแบรนด์กับเรานะคะคุณคือเจ้าของแบรนด์ร่วมไม่ใช่ครูสิตาคุณคือเจ้าของแบรนด์ร่วมกับครูสิตาเลยนะคะนั่นคือข้อดีในงานออนไลน์นะคะคุณต้องเลือกแล้วล่ะว่าเฮ้ยชอบแบบไหนคุณก็ต้องทำแบบนั้นค่ะทุกคนคะนะคะอย่าลืมค่ะให้โอกาสตัวเอง เรายังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะอย่าเพิ่งด่วนว่าเราทำไม่ได้นะคะถ้าเรารักตัวเองให้โอกาสตัวเองนะความกลัวไม่มีอยู่จริงนะไม่ต้องมีข้ออ้างนะคะยิ่งคนเขาบอกว่าอุ้ยโควิดนั่นแหละยิ่งโอกาสของคุณเพราะคนเขามัวแต่กลัวคุณก็มาลงมือทำนะยิ่งคนบอกว่าอุ้ยมีปัญหาโน่นนี่นั่นยิ่งคนเขาคิดแบบนั้นคุณก็ยิ่งเป็นโอกาสของคุณเพราะคุณจะได้พบเจอคนที่เอาจริงคนที่เล่นจริงแบบคุณคนที่ทำงานจริงคุณก็จะได้โคตรเพชรนะคุณก็จะได้คนที่เป็นทีมที่หัวใจเป็นเพชรจริงๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถทำได้ถ้าคุณให้โอกาสตัวเองนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครนะสนใจอยากมีรายได้เป็นแม่บ้านอยู่บ้านนะคะสาวไทยในต่างแดนนะพี่ยาย่ายินดีแบ่งปันยินดีแนะนำไม่ต้องมาทำด้วยก็ได้แต่สามารถให้คำปรึกษาได้นะคะยินดีแนะนำนะคะยกเว้นเรื่องเดียวเรื่องเงิน <laughs> ว่าต้องมาถามค่ะเรื่องอื่นปรึกษาได้นะคะโอเคไหมนะสำหรับวันนี้พี่ยาย่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊าย